อ้าวกูถ่ายแล้วว่ะกดแล้วกดแล้วอี่ากดแล้วพี่มีนฮะอย่าให้เล่นแกะเองนะเนาะกูถ่ายคลิปกี่ยวแกะมึงเที่ยงไม่มีของโวยหมายถึงแกะตัวเก่าอะโจ๊กเกอร์อะยากเงียบกว่าแกะใครบางคนต้องรหลัดนะต้องต้อิดนะจะอ่าเย็ดเจอแกะจำดีกว่าแกะรถถังมึเลยทีมไหนเนี่ยทีมไหนเนี่ยทีมไหนเนี่ย

แม่งแม่งแม่งคโนแมนแม่งอุกกาบาตอีกคนหนึ่งแม่งอุกกาบาตพี่ชายอีกคนในอุกกาบาตเล็กอีกคนอุกกาบาตเล็กเออกูดาเมจได้แค่นี้แหละข้างหลังข้างหลังข้างหลังแกะข้างหลังแกะซิดโดซิดโดกูยืนใครวะเนี่ยโอ้ยแกะจ้ำ มาเบ้นลูกผมหน่อยโอ้ตายแล้วไอเนี่ยจะชนะไดิวะไอ้สัตว์เบะไอ้เหี้ยล็อกมันใครวะลูมอนจับล็อกมันสิลูมอนใครวะสามเหนือสามเหนือเฮ้ยฮิวพี่มีนดิเฮ้ยชีวิตฮิวอีลูคุณนายเราเร็ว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 อีลูเบ้นลูกผมเลยไอเหี้ยกูมีสองเมืองสัตว์ ใจเย็นใจเย็นโหแม่ไม่ได้สัตเร็วจังวะไอ้เจะต้อมเอาเอาคาม่าด้วยเอาเอาเอาดิเอาดิแามวิววิวเป็นนี่ตายฮิวฮิวหิวเกาะก็ได้เรื่องกลัวไฟสเต็ปอยู่แล้ว ไปมึไปไหนไปชิบหายแล้วไม่รู้ผมเลยเบมึงโดนอีกทีเบเดี๋ยวจะเย็นครับครับครับครัเอาควินมาควินเป็นฝ่อบางนี้อ่ะ แค่กับาดทั้งทั้งแมพเลยใครโดนใครยหือตีไว้แพ้อะแพ้อ้าวมามามาขอแรงๆเนาะโโอ้หเต็ดแน่จริงเอาเพนกวินอีกเอาหมามาเลยเว้ยไหนบอกกว่าโอเคเขาบอกเปลี่ยนตัวไม่ได้เปลี่ยนได้เปลี่ยนได้แต่เราเล่นไงโอ้ยทำไมมานำเจ้าจังวะ ูเห็นสองเวลาไม่เล่าเฮ้ยใครมองดูอยู่เนี่ยอีแป้เหรอฮะแป้มาดูอะไรดูอะไรวะใครเบร์มานอยู่เปนอู่สะท้อนสะท้อนอยาแพ้แล้วแพ้แล้วห็นแ้วชะตาฟ้าที่ฉิด เลยหมาจอดเหรอเยอะไม่ท yeah. ันเดู <rij Bee ful noise> ๋ยวทำเหรออะไรวะ